สีสีมือนี่มือดี วันนี้มาโฮมาตุ้มกันนะครับ ก็ต้องมีปาร์ตี้กันเล็กนิดน้อยๆร่วมกันรับประทานอาหาร
คือเครื่องปรุงนะ นี่เอา เอารสดีไก่ รสดีไก่รสดีหมูไว้ไว้แล้วยังมาห่อ
อืม
แล้วก็ไอ้
รับประทานอาหารกลางวันครับวันนี้มี
น้ำมัน น้ำมันหอยเบิด ปลาดุกย่างตัวหนึง
มีต้มต้มอะไรนะต้มเป็ด
น่าจะประมาณนั้นแหละพี่ ครับ
ต้มไก่ลาบเป็ด
ที่มีหาก่อนเดี๋ยว
อันตรายนะ
อืมขออนุญาตขออนุญาตออกสื่อ พ่อครัวพ่อครัวแฮนซัม
อะไรเดี๋ยวไปพักนึงอ่ะ
ต้มไก่ครับต้มไก่ ต้มไก่อุ่นครับต้มไก่อุ่น
อย่าโกหกดิอันนี้อะไรเป็ดหรือไก่ไก่
ไก่ไก่นี่ไก่
อืมไก่ ต้มไก่ใบพืช
นี่
ไปเลย
มีอะไรก็ใส่มันลงไปนะต้มไก่ใส่ไปนี่อะไรผักแพ้วเหรอ
แพ้วแพ้วกินกับดักเป็ด
แพ้ว มีอะไรก็ใส่มันลงไปเออ พ่อครัวสั่งตรงมาจากอุบลเลย
อันนี้ไปใช้ อันนี้ไปใช้รับ
ตัวตัวครับตัวตัวต่อครับตัวต่อครับครับโทษครับ
รับเป็ด
อือ อะไรนี่
ดีดีดีเป็ดดีดีไก่
ว่าเวอร์เวอร์ชันมันอาจจะเวอร์ชันใหม่แล้วก็ตัดครับ
ขมขม ไม่ได้เลยตัวนี้ไม่ได้เลย
ครับอ่ะ
ใช้แก้วใช้แก้วจำ
โทรอัปอัปเดตโทรศัพท์จะว่า
โอ้ยขมปี
เออ
ใช้แก้วกับ
นี่ นี่
นี่เอาขม
อันเก่ามันอ่ะ
ดีงู
บอลรองรับหรอไอ้
เอาแม่แต่ว่าดีงูร้องมึงทำไม
โอ้
ลองลองลอง
ย
งูในสองขาตัวนี้
ลอง
แต่ว่าดีงูร้องเวิ้ง
เออ เขียวปีเลยเว้ย
เขียวปีอ่ะ
จาก กับเวอร์ชันอ่ะ โทรศัพท์ได้โทรศัพท์ผมลองรับ
ไปขูดก็ขูดไป มาโฮมาตุ้มครับ
ห้องพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องคนเรือนี่
พี่น้องเอ๋ย
ไปอันนี้นั่งรอรับประทาน
ใจแห้งไปหมดใจแห้ง
รอรับประทานครับ
ไอ้เหี้ยเจ้าเดียวยังจะใช้เบียร์กินเบียร์บ่
นี่
ยังว่าจะกินเหล้าหรือกินเบียร์นี่
ส่วนส่วน
โอนโอนมาสำรองก่อนแล้ว
แต่ไม่ได้สิเพราะว่าเราดีกว่าผมว่าแต่ว่าไม่มีผมซื้ออะไรแก๊สเกินอ่ะ
ส่วนผมก็นี่ครับ อืมสูตรพิเศษ ว้ายองุ่น น้ำผลไม้ครับว้ายองุ่น
ดื่มเหล้า บ่เปลืองน้ำ เบียร์นี่ เดียวโอ้โห
แก้วไวน์ก็บอมีเนาะ ออเดอร์ไปก่อนนะครับเป็นมาม่าผัดขี้เมาขี้เมาผัด
เราก็ดูแลเขาดีอยู่ผู้การเอ็นไว้เราก็อยู่น้ำกันได
เรื่องด้วยเรา การเลย เราไปอยู่มันด้วยวะ
จริงอ่ะรับ
เก้าบอก
กะ
แม่งน่ะรับเลยนี่แล้วเลยเหรอ